สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Creator เปิดพอร์ตสุดปัง รายการที่จะร่วมกันค้นหาสุดยอดนักสร้างสรรค์ผลงานออกแบบ แปลกใหม่ แหวกแนว สุดปัง ผ่านรายการเกมโชว์รูปแบบการแข่งขันเวิร์กช็อปสุดมัน และขอเปิดตัวครูใหญ่แห่งโรงเรียนศิลปะและการออกแบบ ครูพี่วิว มามอบหมายภารกิจคอร์สเวิร์กช็อปกันครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่วิวมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโจทย์ที่ท้าทายไม่น้อยกว่าครั้งอื่นๆเลย ซึ่งวันนี้นะคะได้รับโจทย์มาจากน้องๆจากทางบ้านนะคะ ที่จะมาเข้าร่วมเวิร์กช็อปนะคะกับครูนะคะของเราแล้วก็กับรุ่นพี่ๆนักศึกษาที่นี่ ซึ่งวันนี้อ่านโจทย์แล้วเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ เป็นอาจารย์ของเรานะคะที่มีbackground หรือภูมิหลังความเชี่ยวชาญทางด้านภูมิสถาปัตยกรรม หรือเรียกสั้นๆว่า landscape ก็แล้วกันเนาะซึ่งครูพี่น้ำของเรานะคะ ยังชอบออกกำลังกายอารมณ์แบบ sportman นะคะ ก็คือเรียกว่าชอบปั่นจักรยานวิ่งนะคะว่ายน้ำนะคะ นี่แหละค่ะทำให้น่าจะมีไอเดียสร้างสรรค์มาฝากน้องๆ แน่นอนเลยนะคะ พี่วิวขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนที่จะมาร่วมโจทย์ท้าทายในเวิร์กช็อปครั้งนี้ เชียร์เต็มที่และเป็นกำลังใจให้ออกแบบให้สุดปังไปเลยค่ะ
เอ ว่าแต่วันนี้โจทย์จะเป็นอะไรนะ ที่จะมาท้าทายอาจารย์และพี่ๆผู้เข้าแข่งขัน แต่ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักอาจารย์ผู้มาร่วมเปิดพอร์ต และมอบโจทย์สุดสร้างสรรค์ให้แก่ผู้เข้าแข่งขันในวันนี้ ขอแนะนำอาจารย์พี่น้ำหรือผู้ช่วยศาสตราจารย์ทิติพันธ์ตริตรการ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการออกแบบภูมิสถาปัตย์หรือ Landscape ครับ
สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ทิติพันธ์ติตการนะครับ เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรภูมิสถาปัตยกรรมคณะสถาปัตยกรรมศิลปะและการออกแบบ นะฮะ ผมเองเนี่ยมีความเชี่ยวชาญด้านภูมิสถาปัตยกรรมนะครับมีผลงานหลายชิ้นเช่นการออกแบบมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับในนั้นก็10 ปีแล้วเนาะอันนี้วันนี้เนี่ย ผมมารับโจทย์ท้าทายจากน้องๆมัธยมนะครับจะน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันในรายการครับ
และขอแนะนำพี่ๆนักศึกษาผู้เข้าร่วมแข่งขันกับภารกิจสุดมันในวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวพัชรพรสิริปูชื่อเล่นชื่อชอนค่ะ มาจากคณะสถาปัตยกรรมศิลปะและการออกแบบ ภาควิชาสถาปัตยกรรมและการวางแผนหลักสูตรภูมิสถาปัตยกรรมค่ะ จริงๆแล้วรู้จักแต่สถาปัตยกรรมหลักนะคะ ที่แบบว่าออกแบบตึกอาคารจนได้มาค่ายของที่นี่ค่ะ ก็เลยได้เรียนได้รู้ถึงคณะภูมิสถาปัตยกรรมเพิ่มเติมที่เป็นการออกแบบ พื้นที่ภายนอกอาคารอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งรู้สึกว่าตรงกับความต้องการของเรามากกว่าที่แบบ อยากออกแบบพื้นที่แนวกว้างมากกว่าแบบว่าพื้นที่อาคารที่แบบเป็นแนวตั้งขึ้นไปอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วภูมิสถาปัตยกรรมเนี่ยพูดยากเพราะว่าทำได้หลายอย่างมากเลยค่ะ จริงๆ ตั้งแต่ปีหนึ่งเนี่ยก็จะเรียนรวมกับสถาปัตยกรรมหลักที่แบบว่าเราเรียนออกแบบบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจบมาเนี่ยเราก็จะออกแบบได้ไม่เกิน 3 ชั้น หลังจากนั้นพอเข้าสู่สาขาเนี่ยเราก็เริ่มแบบออกแบบเกี่ยวกับโฮมสเตย์บ้างรีสอร์ทบ้างสวนสนุกก็เคยทำค่ะ หรือแบบจะเป็นโครงการที่เกี่ยวกับการพัฒนาชุมชน หรือเป็นโครงการที่เกี่ยวกับ การออกแบบเพื่ออนุรักษ์หรือฟื้นฟูระบบนิเวศอะไรประมาณนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อชนิดาภาคมทัศนีนะคะ ชื่อเล่นชื่อแองเจิลค่ะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 4 จากคณะสถาปัตยกรรม ศิลปะและการออกแบบ ภาควิชาสถาปัตยกรรมและการวางแผน หลักสูตรภูมิสถาปัตยกรรมค่ะ ที่เลือกเรียนภาควิชานี้เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวพวกสวนต่างๆ รวมไปถึงสวนสนุกหรือสวนน้ำก็เป็นขอบเขตการออกแบบของภาควิชานี้นะคะ รวมไปถึงพวกรีสอร์ทอะไรต่างๆ มันเป็นที่ที่แบบว่าทำให้เราไปเที่ยวเรารู้สึกได้ไปเที่ยวจริงๆ มากกว่าการไปเที่ยวแค่ในห้างหรืออะไรธรรมดาค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าคงจะพิเศษมากๆ ถ้าเราได้มีโอกาสออกแบบอะไรพวกนี้เป็นความสุขให้กับคนอื่นค่ะ วันนี้ที่พี่มาร่วมรายการในวันนี้นะคะ ก็เพราะว่าได้ challenge มาจากน้องๆมัธยม ส่วน challenge นั้นจะให้พี่ประดิษฐ์หรือออกแบบหรือทำอะไรก็ไปติดตามในรายการกันค่ะ
สวัสดีอาจารย์แล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับคือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นสเก็ตบอร์ดมาก ผมจะพกบอร์ดไปที่เลยรวมถึงที่โรงเรียนด้วยครับ แต่ว่าผมก็มีปัญหาอยู่ครับก็คือไม่มีพื้นที่ดีๆเล่นนะครับ พวกผมกับเพื่อนๆเนี่ยที่สนใจกีฬาแนวเนี้ยครับ ก็เลยเข้าไปถามผอครับผอก็ให้พื้นที่มาจุดหนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้แหละครับ แต่ว่ามันก็มีปัญหาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือผมไม่รู้จะเปลี่ยนแปลงพื้นที่ตรงนี้ยังไง เพื่อให้แบบว่ามันเปลี่ยนเป็นลานกีฬา extreme อะครับ ผมก็เลยอยากจะขอพี่ๆอะครับช่วยออกแบบพื้นที่ตรงนี้ให้หน่อยครับว่ามันจะเปลี่ยนแปลงพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นกีฬา extreme แบบดีๆเลยครับ ได้ยังไงบ้างครับพวกผมจะได้มีพื้นที่ดีๆเล่นหลังเลิกเรียนนะครับ
โอเค
ครับ
น้องๆเฟี้ยวมาก กล้าขอผู้อำนวยการสร้างสนามสเก็ตในโรงเรียน พวกเรามาดูพื้นที่น้องๆกันครับ โรงเรียนเขาค่อนข้างใหญ่ มีต้นไม้เยอะมาก พวกเราน่าจะต้องดู case study หาแนวคิดเพื่อที่จะสอดสนามสเก็ตเข้าไปในพื้นที่โดยที่ไม่ต้องตัดต้นไม้นะ พวกคุณมีเวลาทั้งหมด 4 ชั่วโมง เริ่มงานกันเลยครับ
นี่ เจอจนได้
ทำอะไรกันฮะ
ตอนนี้กำลังดูพื้นที่ไซต์ด้วย
กำลัง
Google Earth อยู่ค่ะ
ใช่ค่ะ ลองดูจากแปลนแล้วก็กดตรง walk ที่มัน เป็นภาพถ่ายจาก street อะค่ะ เข้าไปดูว่า
แต่นี่มันไม่ใช่ไซส์เรานี่
ใช่
อาจารย์มันใช่ค่ะ
มันใช่แล้วรอบเนี้ย
อ้าวอันนี้ถูกแล้วเหรอเนี่ย
ถูกแล้วแต่หาอยู่
ไหนแล้วไซส์เรา
ไหนวะ
มันใช่ค่ะ
อยู่ตรงไหนที่มีต้นไม้เยอะๆอ่ะ
ค่ะมีต้นไม้เยอะๆแล้วก็มีเก้าอี้
ใช่ ไหนวะ
ที่ติดกับตึกหลังคาแดง
โรงเรียนโพสอยู่ไหน
ๆใช่ค่ะ
อย่าลืมนะว่าเราต้องดู คนที่เขาเล่นสเก็ตกันเยอะๆด้วย มันมีแต่หนุ่มๆหน้าตาดีทั้งนั้นแหละ
ได้ค่ะ
อย่าลืมว่านี่เราแข่งกันอยู่นะสองคน
แต่
โอ้ย
ไปกลับไปทำงานกันได้แล้วไปเร็ว
ว่า ใช่ค่ะ
น่าสนุกอีกแล้วครับท่านผู้ชม กับโจทย์การเปลี่ยนแปลงพื้นที่ที่ไม่ได้ถูกใช้สอยในโรงเรียน ให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าน้องๆจะสร้างสรรค์ออกมาเป็นอย่างไร โอ้โห น่าตื่นเต้นจริง ๆ เลยนะครับ
ต้นไม้มันแน่นนะ
ใช่ ต้นไม้แน่น
เออมุมเนี้ยมองเข้าไปอ่ะ
อันเนี้ยคือที่ติดกับ ฝั่งข้างหลังมันคือโรงอาหารอะ
ต้องเอากล้องมาตั้งตรงนี้แล้วก็จะได้เห็นภาพชัดๆเลื่อนตัวไปซ้าย อีกนิดนึง โอเคแล้วหมุนทางขวานิดนึง
หมุนทางขวา
นั่นแหละ อุ้ย
แต่อันนี้ไม่ได้มุมสายตานะ อันนี้คือมุมแบบ ยืนแบบ 1.5 เมตรเออ
มุมเด็กมุมเด็กแต่ว่าภาพนี้ก็ประมาณกันได้
แต่เอาประมาณนี้ใช่ไหม
มุมติ่งใกล้เคียงใช่ไหมฮะ อันนี้ตัวนี้
เอาอีกรูปไหม
อาจจะเข้าไปอยู่ตรงนี้แล้วก็มองไปทางนี้
ได้หนูลบอันอื่นออกก่อน
เป็นไงบ้างครับแองเจิล
ใกล้เสร็จแล้วค่ะอาจารย์ แต่ว่ายังเหลืออยู่อีกนิดหน่อยค่ะ
ไหนเล่าแนวคิด ให้ฟังซิว่าคิดยังไงอ่ะ
ค่ะของหนูก็เห็นว่าน้องๆเนี่ยเขาชอบเล่นแนวแนวแบบกึ่งกึ่ง extreme แต่ว่าถ้าเกิดเราทำให้มัน extreme จัดๆเลยมันจะไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับน้องๆค่ะหนูก็เลยมีที่สำหรับเป็นส่วนฝึกซ้อมแล้วก็เป็น ลู่เป็น loop ทางเดินสำหรับออกกำลังกายแล้วก็เป็น part ที่มี stair set หรือว่า ramp อะไรที่ไม่สูงจนอันตรายเกินไปค่ะแต่ว่ามีไว้ให้ครบครันหลายแบบสำหรับน้องๆที่ชอบเล่นกีฬาที่มีความท้าทายหลากหลายค่ะ
เหมือนเป็นที่ให้ เด็กเล็กๆได้เริ่มต้นหัดเล่นเนาะ
ใช่ค่ะหัดเล่นก็ได้เผื่อว่าน้องๆอยากชวนเพื่อนเข้ามาเพิ่มเติมเล่นด้วยกันได้ค่ะ
และในเรื่องความงามแองเจิลคิดยังไงครับ
ก็เนื่องจาก กีฬาสเก็ตเนี่ยมันเป็นกีฬาที่ใช้ความลื่นไหลพลิ้วไหวนะคะก็จะเน้นใช้เป็นเส้นโค้งที่มีลักษณะนุ่มนวลค่ะแต่ก็ยังมีความอิงกับเลขาคณิตเพื่อให้เป็นฟอร์มที่ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามค่ะ
แล้วก็ล้อไปตามต้นไม้เงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะพยายามเก็บต้นไม้เดิมไว้ค่ะเพื่อไม่เป็นการทำลายต้นไม้แล้วก็เก็บไว้ให้ร่มเงาค่ะ
งั้นนี่แองเจิลต้องระวังนะเพราะว่าต้นไม้พวกนี้มันเป็นต้นไม้เดิมถ้าเกิดว่าเราเหลือหลุมปลูกให้ต้นไม้ไว้น้อยเกินไปต้นไม้มันอาจจะตายได้เนาะ
ได้ค่ะ
งั้นเราต้องระมัดระวังเรื่องขนาดให้ดีๆ
ได้ค่ะ
น่าสนใจฮะเป็นเด็กๆต้องชอบแล้วหมายถึงว่าเขาจะให้พี่ๆสอนน้องอย่างเงี้ยเหรอเพื่อที่ สร้างแก๊ง
ใช่ค่ะดึงดูดคนเข้ามาในแก๊งเพิ่มก็ได้จะได้มีเพื่อนเพิ่มเยอะๆค่ะ
ดีนะผมคิดว่าก็เป็นแนวคิดที่ปลอดภัยแล้วก็ ไม่ทำให้โรงเรียนเขา พอมันมีอยู่ในโรงเรียนโรงเรียนเขาจะกังวล ว่าเดี๋ยวมันจะอันตรายหรือเปล่าแบบนี้ก็ ค่อนข้างจะปลอดภัยดี
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็มีความสัมพันธ์กันในโรงเรียนเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้ครับ ของชอนคิดยังไงครับ
ก็สำหรับที่ออกแบบลานสเก็ตให้น้องที่โรงเรียนนะคะก็ได้แนวคิดที่มาจากเซิร์ฟสเก็ตค่ะที่แบบว่าเป็นการแบบว่าโต้คลื่นลมของทะเลแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยทะเลไม่ได้ปลอดภัยแล้วก็เลยแบบว่าปรับเปลี่ยนมาเป็นเซิร์ฟสเก็ตที่แบบว่าโต้คลื่นลมที่แบบว่าบนถนนแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยดึงเอาจุดเนี้ยมาใช้ในงานว่าแบบว่าการเล่นสเก็ตไม่ว่าจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีลมมาเกี่ยวข้องเสมออะไรเงี้ยเราก็เลยได้คอนเซปต์ Joy with Wind มาค่ะแบบว่าเล่นกับลมอะไรเงี้ยในงานชิ้นนี้ค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ด้วยพื้นที่เดิมที่มีแบบว่าป่าตรงริมคลองอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ตรงนั้นเนี่ยมีพื้นที่แบบ ทางเล่นสเก็ตเข้าไปเป็น loop ค่ะแล้วก็มีทางที่แบบเป็นแบบลานโชว์เล่นสเก็ตด้วยแล้วก็มีที่นั่งสำหรับ ผู้ใหญ่หรือเพื่อนๆที่จะมาดูเพื่อนเล่นสเก็ตในแบบตอนช่วงเที่ยงหรือช่วงเย็นอะไรเงี้ยค่ะสำหรับเด็กที่แบบสนใจแต่ว่ายังแบบเพิ่งเริ่มเล่นแล้วก็มีจุดที่แบบว่าให้ฝึกเล่นด้วยค่ะ
แล้ววิน มันช่วยทำให้เรารู้สึกยังไงกับการเล่นสเก็ต
คง
หรือว่าลม
ลม ลมในที่นี้หนูคิดว่าแบบว่าการที่เราได้เล่นไปกับลมเนี่ยมันเหมือนการปล่อยใจผ่อนคลายสมมุติว่าเราเรียนมาเหนื่อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะการที่มาเล่นไปแล้วแบบหน้าสัมผัสกับลมเนี่ยก็จะได้ความรู้สึกแบบปลดปล่อยแล้วในที่นี้เนี่ยหนูก็ยังได้เลือกแบบต้นไม้ที่แบบว่า พริ้วลู่ลมเนี่ยมาช่วยสร้างความแบบว่า เออเหมือนลมอยู่กับเราตลอดเวลาโดยที่แบบว่า
อืม
เฮ้ยมันไม่ได้มีแบบองค์ประกอบที่ สื่อถึงลมเลยแต่ว่าลมเนี่ยอยู่กับเราตลอดเวลาด้วยแบบ element ของต้นไม้ที่แบบรู่ลมพริ้วไปกับสายลม
อืมเหมือนเป็น ลานสเก็ตที่ได้สัมผัสกับธรรมชาติ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็
แล้วก็ใช้ประโยชน์จากต้นไม้ริมน้ำของโรงเรียนเนาะ
ใช่ค่ะ ผู้ใหญ่ในโรงเรียนเนี่ยก็สามารถแบบว่ามานั่งตรงนี้ได้แบบไม่ร้อนลานสเก็ตตรงนี้ก็จะไม่ได้มีแค่พื้นที่คอนกรีต อย่างเดียวค่ะ
ในผมขอดูด้านริมน้ำหน่อย
ด้านริมน้ำ นี้จะเป็นด้านริมน้ำค่ะ ตรงด้านริมน้ำเนี่ยตรงแบบทางเนี่ยเราก็ทำให้มันเป็นแบบ
อ๋อ
wave เป็นคลื่นให้มันรู้สึกว่าอุ๊ยริมน้ำแต่เราก็มีคลื่นที่บนบกอยู่อะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
น่าสนใจฮะน่าสนใจ
ใช่ก็จะได้แบบว่าเอ้ยถึงเราจะอยู่บนบกแต่เราก็เหมือนได้เล่นคลื่นน้ำไปด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ย
อืมโอเค
อื ม
น่าสนใจมากครับใกล้เสร็จแล้วเนาะเนี่ย
ก็อีกนิดนึงค่ะ
อ่า
ของดีต้องรอ
ผ่านมากันเกินครึ่งทางแล้วนะครับท่านผู้ชม ผลงานเริ่มเป็นรูปเป็นร่างกันแล้ว พี่ๆเนี่ยก็ดูตั้งใจออกแบบให้น้องๆกันอย่างเต็มที่ แต่ก็ยังดูไม่ค่อยออกนะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่าผลงานสร้างสรรค์จะออกมาเป็นยังไง จะโดนใจน้องม.ปลายเจ้าของโจทย์กันหรือเปล่า รอติดตามชมกันนะครับ
ช้อน หน้ายุ่งมีปัญหาอะไรเปล่า
ก็จริงๆก็มีปัญหาตรงที่พื้นที่ที่ได้รับมาค่ะมันค่อนข้างจะเล็ก กับการที่แบบทำลานสเก็ตบอร์ดที่แบบว่ามีจุดที่เป็นเครื่องเล่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบสนามใหญ่ไปเลยอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบว่าคัดสรรนิดนึงว่าอะไรที่แบบว่าเหมาะที่จะเอามาไว้ในพื้นที่ที่แบบแคบเท่านี้แล้วก็ไม่อันตรายกับเด็กที่มาเล่นแบบแค่แบบช่วงเวลาว่างจนเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ
มันก็อาจจะต้องดูเนาะ user ที่เหมาะสมเนาะเพราะว่าพื้นที่ มันมีข้อจำกัด
ใช่ค่ะ
ขนาดพื้นที่ที่เหมาะสมกับ user ก็จะต้องจำเป็นต้องดูดีๆนะ
ใช่ค่ะ ก็
แต่พอไหวนะน่าจะแก้ได้
ได้ค่ะจะพยายามค่ะ
นะฮะ แองเจิลนะครับติดอะไรไหม
ค่ะก็จริงๆก็คล้ายๆสอนค่ะพื้นที่มันเล็ก ค่อนข้างจำกัดค่ะแล้วก็ด้วยความที่มันติดกับอาคารเรียนทางเดินโรงอาหารอะไรแบบนี้ค่ะก็ต้อง คอยระวังไม่ให้แบบเล่นแล้วบอร์ดมันกระเด็นไปเข้าทางเดินหรือโรงอาหารไปรบกวนคนอื่นๆที่ไม่ได้เล่นในสนามอะไรพวกนี้ค่ะก็จะลำบากในตอนออกแบบนิดนึงค่ะ
ดีฮะ ต้องดูว่ารอบข้างอ่ะมันมีผลกระทบกับพื้นที่ทั้งหมดเลยเนาะ งั้นเราก็ต้องดูว่าเราต้องไม่กวนเขาเขาต้องไม่กวนเรา
ค่ะ
แล้วอยู่ด้วยกันได้นะฮะ
ใช่ค่ะก็พยายามเอาพวกแนวต้นไม้มากัน หรือว่าสร้างกำแพงขึ้นมาเป็น art wall อะไรพวกนี้ค่ะพยายามกัน
งั้นถ้าเราจะให้ดีก็คือในจังหวะที่เขาไม่ได้เล่นสเก็ตบอร์ดแล้วเขายังสามารถใช้พื้นที่พักผ่อนหย่อนใจได้นี่ก็ดีมากเลย
ค่ะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ
สู้ๆฮะสองคน ใกล้จะหมดเวลากันแล้วนะครับทุกคน ผมขออีก10วินาทีสุดท้าย 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลาแล้วครับทั้งคู่ งานพี่ๆเสร็จแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูผลงานพี่ๆกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะจากที่พี่ได้รับโจทย์ให้มาแปลงโฉมลานในโรงเรียนให้เป็นลานสเก็ตสำหรับน้องๆนะคะ พี่ก็ได้ออกแบบลานสเก็ตที่มีพื้นที่ทั้งสำหรับเล่นเพื่อการออกกำลังกาย ฝึกหัดเล่นแล้วก็เล่นแบบ extreme ในระดับ advance ค่ะ เพราะพี่เชื่อว่าในกลุ่มของน้องๆเนี่ยน่าจะมีความชอบเล่นกันหลายแนวเลยค่ะ ในโซนบริเวณนี้นะคะก็จะเป็น ramp กับ curb ramp หรือว่าพวกเป็นพีระมิดค่ะไว้สำหรับเล่นแบบ extreme ขึ้น ramp กระโดดอะไรกันไปเลยค่ะ ในส่วนของทางด้านนี้ค่ะ ก็จะมีเป็น ramp ที่ระดับความสูงต่ำลงมา แล้วก็มีส่วนของ handrail ไว้สำหรับกระโดดหรือว่าการ ollie ต่างๆค่ะ แล้วก็ในส่วนของทางด้านนี้ค่ะ มีเป็น ลานสำหรับฝึกซ้อม pump track ค่ะ เป็นระดับฝึกหัดที่จะเป็นคลื่นในลักษณะเส้นตรงค่ะ ฝึกในการทรงตัวแล้วก็มีเป็นทาง loop สำหรับเล่นเพื่อการออกกำลังกายค่ะ แล้วนอกจากฟังก์ชันต่างๆในการเล่นแล้วเนี่ย พี่ก็ได้เสริมตัวนี้มาค่ะ เป็น Graffiti Wall ไว้สำหรับให้น้องๆที่ชื่นชอบในการเล่นสเก็ตเนี่ยได้ออกมาโชว์ผลงาน paint กำแพง ผลงานศิลปะ เพราะว่าส่วนใหญ่เด็กเล่นสเก็ตจะมาคู่กับการที่ชอบ street art กันค่ะ เพื่อให้สนามกีฬาของเราสวยงาม แล้วพี่ก็ได้คงต้นไม้เดิมไว้ เพื่อให้มันร่มรื่นค่ะ น้องๆสามารถมาเล่นตอนพักกลางวันตอนบ่ายอะไรได้เลย บรรยากาศที่น่าเล่นแบบนี้ก็อาจจะทำให้มีเพื่อนๆมาเล่นเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ผอ.หรือว่าคุณครูในโรงเรียนก็จะเห็นความสำคัญของกีฬาประเภทนี้มากขึ้นค่ะ
ค่ะ จากที่ได้รับโจทย์ให้ออกแบบลานสเก็ตนะคะ พี่ก็ได้ทำในออกมาในรูปแบบ Joy with Wind ค่ะ หรือคอนเซปต์นี้นะคะ มาจากการที่พี่ไปค้นข้อมูลเกี่ยวกับเซิร์ฟสเก็ตนะคะ ซึ่งเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยนำมาเล่นเป็นเซิร์ฟที่เกี่ยวกับทะเลค่ะ แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยทะเลเนี่ยก็ไม่ได้สามารถเล่นได้ทุกช่วงเวลาอาจจะเกิดอันตรายได้ทำให้พัฒนากลายมาเป็นเซิร์ฟสเก็ตที่สามารถเล่นโต้ลมบนถนนได้ค่ะ ดังนั้นลมเนี่ยจึงมีส่วนสำคัญในการเล่นสเก็ตไม่ว่าจะสเก็ตอะไรก็ตาม พี่ก็เลยดึงลมเนี่ยมาเป็นตัวที่สำคัญสำหรับลานสเก็ตนี้กลายเป็นคอนเซปต์ Joy with Wind หรือสนุกไปกับสายลมนะคะ ซึ่ง คอนเซปต์นี้ก็จะมีอยู่ 3 โซนนิ่งด้วยกันค่ะ คือโซนนิ่ง 1 ก็คือ The First Wind The First Wind เนี่ยจะเป็นโซนนิ่งที่คนเพิ่งเริ่มฝึกเล่นนะคะ มาเล่นได้ในสนามนี้ เป็นโซนที่ เป็นสายลมแรกที่การแบบว่าเริ่มเล่นสเก็ต โซนที่ 2 ก็จะเป็น Wind Surfing นะคะ คือจะเป็น loop ทางด้านหลังค่ะ ให้แบบว่าเล่นเป็น loop แล้วก็สัมผัสกับสายน้ำที่เป็นคลองติดอยู่กับ site ค่ะ ส่วนโซนที่3เนี่ยก็จะเป็น Wind Dancing นะคะ คือเป็นการเล่นท่าต่างๆค่ะ โดยก็จะนำแบบว่า เครื่องเล่นต่างๆ ที่สามารถลงอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดมาเล่นในสนามนี้นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ช่วยเรื่องลมเข้ามาอยู่ในสนามสเก็ตนี้ได้ก็คือต้นไม้ค่ะ ก็จะเลือกต้นไม้ที่ลู่ลม แล้วก็ ทำให้เรารู้สึกว่าการเล่นเนี่ยมีลมอยู่กับเราตลอดเวลาค่ะ
มาดูงานพี่ๆกันครับ งานทางซ้ายเป็นงานของพี่แองเจิลนะครับส่วนงานทางขวานี่เป็นงานของพี่ฉอน งานทั้งสองชิ้นมีความน่าสนใจในเรื่องของการแก้ปัญหาพื้นที่ในการจัดการของพื้นที่และมีแนวคิดที่แตกต่างกันนะครับ ของพี่แองเจิลเนี่ยเปิดโล่งแล้วก็ทำให้สามารถจะเล่นได้อย่างอิสระมากกว่านะครับส่วนของพี่ฉอนเนี่ย มีการปิดล้อมพื้นที่ให้ชัดเจนแล้วก็เน้นถึงบรรยากาศในการ เล่นกับธรรมชาติมากกว่านะฮะทั้งสองงานเนี่ยมีแนวคิดที่น่าสนใจน้องๆชอบอันไหนเลือกได้เลยนะครับส่วนอาจารย์เนี่ยชอบของพี่แองเจิลเพราะว่าทำให้เด็กๆอ่ะ มีสิทธิ์แล้วก็มีโอกาสที่จะเล่นได้อย่างอิสระมากกว่านะครับอาจารย์เลือกของพี่แองเจิลครับเก่งมากครับ
สุดท้ายเราก็ได้ผู้ชนะของวันนี้แล้วนะครับสำหรับในวันนี้รายการ The Creator เปิดพอร์ตสุดปัง ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ อย่าลืมติดตามชมในตอนหน้าจะมีการแข่งขันการออกแบบด้วยโจทย์อะไรกันอีก และจะยากท้าทายผู้เข้าแข่งขันแค่ไหน พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ